สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็อยู่ที่วัดโฆสิตารามนะครับ เดี๋ยวจะไปไหว้หลวงพ่อกัน วันนี้ก็มี เอ่อทางวัดก็เปิดให้เช่าวัตถุมงคลของปี หกเจ็ด นะครับ เป็นวันแรกด้วยคนเยอะมาก ครับบรรยากาศตอนประมาณ ห้าโมงเย็นนิดๆ คนยังเต็มอยู่เลย แต่วันนี้ผมไม่ได้มาเช่าวัตถุมงคลนะ พอดีผมแวะมาทำธุระที่นครสวรรค์ครับ ก็เลยแวะ มาไหว้หลวงพ่อหน่อย นี่ ไป ก่อนอื่นเราก็ต้องไปซื้อลิโพมาก่อนนะครับ แล้วก็ มารับดอกไม้ตรงนี้ โอเค เราขึ้นไปไหว้หลวงพ่อกัน โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็จุดธูปไหว้หลวงพ่อเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวต่อไปเรามาปิดทองกัน อันนี้เป็นบรรยากาศบริเวณด้านล่างมณฑปนะครับ บริเวณศาลาที่ เอ่อเขา มาเช่าบูชาวัตถุมงคลของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กัน ก็ มีรายการไหนผมยังไม่เห็นใบรายการเลยนะ เดี๋ยวต้องไปหาดู สวัสดีครับพี่ พี่ขอโทษทีผมขอดูใบรายการหน่อยได้ไหม
ได้ได้พี่เอานั่งนั่งนั่ง
ขอดูขอดูเฉยๆ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ใบรายการวัตถุมงคลปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ ก็จะมีรูปหล่อห้านิ้วรูปหล่อหน้ารถรูปสร้อยคอ รูปของ เหรียญหนุมานกระไหล่ทองหลังยันกระไหล่ทองนะ ครับ มีหนุมานอัลปาก้าเหรียญเงินดำ ก็จะคล้ายๆของเดิมอะเนาะ มีมีด มีดหมอห้านิ้ว มีดหมอปากกา ก็ตามนี้เลยครับ นี่นะครับ วันนี้ก็เป็นเหรียญกระไหลทอง หลังหนุมานนะ ก็ดูนะ ไม่ใช่ของผม จะไปกราบสรีระสังขารของหลวงพ่อด้วยนะ แต่พอดีวันนี้เรามาเป็นเวลา ตอนนี้ก็ ห้าโมงครึ่ง ปิดแล้ว ก็ได้แต่ไหว้หลวงพ่อที่บนมณฑปอย่างเดียวเนาะครับผมสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า โอเค สวัสดีครับ